สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผมเป็นกล้องวงจรปิดนะครับของ Vstarcam นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น ซีรีส์นะครับหรือว่ารุ่นนะครับ C991 นะครับก็เนื่องจากว่า กล้องตัวเก่าของผมนะเป็นยี่ห้อเดียวกันนะซึ่งผมใช้มาตลอดเลยดูสภาพครับเหลืองอ่อยเลยนะเพราะว่าอันนี้คือใช้มาประมาณ9ปีแล้วนะมันเพิ่งมาพังนะครับทนมากๆนะครับแล้วก็ได้ตัวใหม่มาแล้วนะครับผมนะครับซื้อตัวใหม่มาแล้วนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้ก็ซ่อมมาหลายรอบแล้วนะครับก็ไปได้ตัวนี้มานะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมกันว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ วิธีการตั้งค่าวิธีการใช้งานทำยังไงบ้างนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้จะบอกให้ละเอียดนิดนึงนะเผื่อพี่ๆท่านไหนที่ยังตั้งค่าไม่ค่อยเป็นนะก็เข้ามาดูได้นะครับผมนะครับโอเคครับยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับว่าข้างในมีอะไรให้บ้างครับอันนี้ก็เป็นตัวกล่องนะเนี่ยครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น C991 นะครับผมใช้หม้อแปลงนะครับ5โวลต์ 1.5 แอมป์นะครับผมนะครับเนี่ยจะเห็นได้ว่าตอนนี้เป็นปี 2024 แล้วนะซึ่งตัวนี้นะครับก็เพิ่งผลิตมาเลยนะครับเป็นโมเดลใหม่นะครับผมนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรให้บ้างนะครับผมนะครับ ผมลืมบอกนะครับผมตัวนี้ผมซื้อมา340 บาทนะครับผมนะครับก็ราคาไม่แพงเลยเมื่อเทียบกับตัวนี้นะเจ้าตัวนี้ผมซื้อมา 1,300 นะซึ่ง9ปีที่แล้วก็ถือว่าถูกที่สุดแล้วนะครับผมนะครับแต่ตอนนี้มันเทคโนโลยีมันไปไกลมากแล้วก็ถูกมากแล้วนะครับ3ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็รูปทรงเนี่ยจะเห็นได้ว่ารุ่นใหม่นะครับมันแตกต่างกับรุ่นเก่าพอสมควรเลยคือมันเล็กลงนะเห็นไหมนะครับไม่มีเสาอากาศด้วยนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นตัวหน้าตาข้างหน้าเขานะครับจะมีอินฟราเรด นะครับมีแฟลชครบเลยนะครับซึ่งจะเป็นรุ่นเก่าเนี่ยจะไม่มีแฟลชนะครับผมนะครับแล้วก็มีระบบ track ด้วย AI นะครับผมนะครับ track ตัวคนเดินอะไรได้นะครับมีลำโพงนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นซีรีส์ของเขานะแล้วก็มีตัว ปลั๊กที่เป็น USB Type C แล้วนะครับผมนะครับส่วนด้านล่างก็จะมีเมาส์ให้นะครับเดี๋ยวมันจะมีตัวที่แถมให้ในกล่องนี้เอาไว้ติดกับผนังได้นะครับผมสามารถติดแบบคว่ำหัวอย่างนี้ก็ได้นะหรือว่าถ้าใครไม่อยากติดจะวางไว้แบบนี้ก็ได้นะครับวางไว้แบบบนโต๊ะธรรมดาก็ได้นะครับโอเคครับนี่ก็เป็นในส่วนของตัวกล้องนะครับตอนนี้ผมแกะอุปกรณ์ออกมาหมดแล้วนะครับภายในกล่องเนี่ยเขาจะมีสิ่งที่แถมให้นะครับจะมีหม้อแปลงตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น 1.5 แอมป์นะครับ5โวลต์นะครับเป็น USB Type A นะส่วนสายเนี่ยเขาจะเป็น Type C มาให้นะครับนี่นะครับ ด้านหนึ่งก็จะเป็น USB Type A มาให้นะครับแล้วก็เป็นเมาส์ตัวที่ผมบอกนะครับเมาส์ตัวนี้จะติดอยู่ด้านล่างนะตรงนี้ครับ เราสามารถเอาไปเจาะติดที่ผนังแล้วก็เอาเมาส์ไปติดนะแล้วก็ยึดกับตัวกล้องได้นะครับผมนะครับแล้วก็จะมีพุกให้1ชุดนะครับผมในกล่องมีให้เท่านี้เองนะครับผมนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือให้ นะครับ มีคู่มือวิธีการตั้งค่าให้แต่เดี๋ยวอันนี้เนื่องจากว่าผมก็ใช้ของ Vstarcam มานานแล้วนะแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำวิธีการติดตั้งในฉบับของผมให้ชมกันนะครับไม่ยากครับตัวนี้นะครับผมจะไม่มีช่องใส่เมมนะจะเป็นระบบ Cloud Store นะครับแต่ผมเนี่ยนะครับตัวนี้ที่ผมใช้นะผมจะใช้NVR ของที่บ้านผมที่มีอยู่ตอนนี้นะครับในการบันทึกนะคือจะใช้ NVR ในการเชื่อมต่อกับตัวนี้แต่เดี๋ยวผมจะทำการจับคู่ผ่านโทรศัพท์ให้ดูนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับวิธีการตั้งค่าแล้วก็วิธีการเอาไปใช้งานเนี่ยใช้ยังไงนะครับผมนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาแกะสายมานะแล้วเดี๋ยวเรามาต่อไฟเข้าไปที่กล้องกันนะครับมาดูว่าสิ่งแรกที่เขาจะเปิดขึ้นมาเป็นอะไรอันนี้คือผมบอกก่อนว่าผมก็ยังไม่เคยใช้นะตัวนี้นะก็เดี๋ยวมาทำพร้อมๆกันนะครับผมนะครับ นี่นะเสียบเข้าแบบนี้เนาะแล้วก็ไปเสียบกับปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็เอามาเสียบกับที่หลังกล้องเนาะนะครับ นะครับตอนนี้ผมเสียบไปแล้วนะ ก็รอสักครู่นะครับเราปล่อยให้เขาออนแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้มีเสียงแล้วนะครับ เนี่ยตอนนี้กล้องหมุนแล้วนะครับ ครับสเปคของการแพนของเครื่องรุ่นนี้นะครับก็คือถ้าจะหมุน ซ้ายขวาได้350องศานะแล้วก็แพนเจ้าตัว ขึ้นลงนะของเลนส์กล้องนะครับได้70องศานะ ครับใน
Please use app to configure Wi-Fi.
แนวตั้งนะ ครับตอนนี้นะครับก็คือเราต้องทำการตั้งค่าเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับผ่านระบบ Wi-Fi นะครับโอเคครับอันดับแรกเลยนะให้เราเปิดสมาร์ทโฟนแล้วขึ้นมานะแล้วก็ไปต่อ Wi-Fi ให้ขึ้นแบบนี้ให้เรียบร้อยนะครับผมนะครับใช้ Wi-Fi อะไรอยู่ก็ต่อให้อยู่ในวงเดียวกันนะของกล้องทุกตัวในบ้านนะครับผมเวลามันไป on เนี่ยมันก็จะทำให้เรา เซตได้ง่ายนะครับผมครับหลังจากที่เราเสียบปลั๊กนะครับเปิดเครื่องนะครับตัวเครื่องก็จะพูดว่าให้เรา connect the Wi-Fi ใช่ไหมครับทีนี้โปรแกรมที่ผมใช้เนี่ยผมไม่ได้ใช้โปรแกรมตัวที่เขาบอกในคู่มือนะ OCam นะครับผมก็จะใช้โปรแกรมเดิมที่ผมเคยใช้นะครับผมนะครับก็คือเป็นโปรแกรมของiPhone ตัวนี้นะเพราะว่ามันมีกล้องที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับผมจะ add ผ่านโปรแกรมนี้นะหรือว่าพี่ๆท่านไหนไม่มีโปรแกรมนี้นะก็สามารถไปโหลด OCam มานะครับใช้ได้เหมือนกันนะลง ทะเบียน
Please use app to configure Wi-Fi.
ได้เหมือนกันนะครับผมนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับผมก็จะกดไปที่เครื่องหมายบวกข้างบนนะทีหนึ่งนะครับ จากนั้นผมจะกด Other นะครับ แล้วผมก็จะกด IP Camera นะครับผมจะเลือกเป็นสแกน QR code นะครับตรงนี้เนาะนะครับ แล้วพอมันเด้งไอ้เมื่อกี้ขึ้นมานะเนี่ยว่าให้เราต่อ Wi-Fi นะครับตอนนี้ Wi-Fi เนี่ยเรายังไม่ได้ต่อกับกล้องนะเรากด yes ทีนึงนะครับเนี่ยครับแล้วเขาก็ไป config ข้างล่างนะที่ Wi-Fi เรานะ มันจะมีคำว่า IPC แล้วก็มีตัวเลขยาวๆเนี่ยอันนี้คือกล้องนะครับไม่มีรหัสนะเราต่อเสร็จปุ๊บให้เรากดเข้าไปที่ แอปของ iPhone กลับไปใหม่กล้องมันจะเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับนี่นะกล้องที่4นะครับผมก็อาจจะเปลี่ยนเป็น ชื่อแทนตัวเก่าเลยนะว่า sleep แล้วกันเนาะห้องนอนเนาะ นี่นะครับตอนนี้กล้องมันขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้นะ ถ้าอยากเข้าไปเปลี่ยนชื่อใหม่ก็ได้นี่ครับกดตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็น room นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็กด finish นะครับผมนะครับ ทีนี้นะครับตอนนี้กล้องเนี่ยมันเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi โดยที่ใช้ Wi-Fi ของตัวกล้องกับโทรศัพท์ใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนให้ไปต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านเราใช่ไหมเราก็แค่กดตัว ตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Wi-Fi ใหม่อีกรอบนะครับ ทีนี้นะครับมันจะขึ้นมาหมดเลย เราก็ไปเลือก Wi-Fi วงที่เราใช้กล้องวงจรปิดอยู่นะ อย่างเช่นของผมเนี่ยใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ผมก็จะกดเลือกอันนี้นะครับ อ่ะแล้วเขาก็จะถาม password นะ เราก็ใส่ password ที่เราลงทะเบียน Wi-Fi เอาไว้นะครับ ของบ้านเราอะนะ นะครับ
Wireless is connecting.
ตอนนี้ผม
Please wait.
ใส่รหัส Wi-Fi เข้าไปแล้วก็ให้มันไปเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านแล้วนะครับ หลังจากที่เรากดโอเคไปแล้วครับ ตอนนี้ตัวเครื่องมันก็ไปต่อกับ Wi-Fi ที่เครือข่ายของที่บ้านเราแล้วนะครับ เราก็ย้อนกลับมาใหม่นะครับ แล้วก็เราก็ไปกด Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ออกได้เลยนะ ไปต่อ Wi-Fi ของที่บ้านเราได้เลยนะ ต่อปกติได้เลยนะครับ นี่นะครับ Wi-Fi ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต่อ เป็นที่เราใช้อยู่นะ ก็คือ ตัวนี้นะครับ IP cam นะ ปกติได้เลย แล้วก็สามารถเข้าไปดูWi-Fi ของเราได้แล้วนะครับผม ตอนนี้ตัวกล้องเนี้ยก็ ต่อผ่าน Wi-Fi ของเราเตอร์ที่บ้านแล้วนะครับ ไม่ได้ต่อผ่านตัวโทรศัพท์ผมแล้วนะ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เนี่ยครับ อันนี้ก็คือกล้องนะที่ผมต่อเนี่ยนะครับ มันใช้ได้แล้วนะ เห็นไหม นะครับ เห็นไหมเห็นมือผมไหมนะครับ เนี่ยก็คือกล้องนี้นะ นะครับ ใช้งานได้แล้ว ก็ถือว่ามันชัดไหมก็ชัดทีเดียวนะเนี่ยครับ เนี่ยนี่ก็เห็นโทรศัพท์ ที่เราเล่นอยู่นะครับ นะครับ มือนี่นะ เห็นไหม ชัดอยู่นะ ไม่ขี้เหร่นะครับ กล้องโอเคเลยนะครับ แต่นี้มันปรับได้นะว่าเราจะเอาให้มันชัด Super HD หรือว่าจะเอาเป็น normal อะไรเนี่ยก็แล้วแต่เราเลือกนะครับ สามารถสั่งเปิดไฟได้นะครับ เดี๋ยวสั่งเปิดไฟ กดแล้วเนี่ยไฟมาแล้วเห็นปะ กดเปิดไฟได้นะครับ ปิดไฟนะครับ แล้วก็สามารถ ฟังเสียงได้นะครับ พูดได้นะครับ เนี่ยฟังเสียงพูดได้ บันทึกภาพได้นะครับ ตอนนี้นะครับความละเอียดอยู่ที่ ประมาณ 3 ล้านเนาะนะครับ ผมก็อาจจะเปลี่ยนเป็น normal นะครับ พอเปลี่ยนเป็น normal แล้วมันก็จะทำให้มัน ทำงานได้ไวขึ้นนะครับผม เพราะว่ามันใช้ความละเอียดภาพที่น้อยลงนะครับผมนะครับก็แล้วแต่คนเลือกนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะมาแล้ว นะครับ แล้วก็เวลาเราจะเลื่อนนะครับ ให้เลื่อนกล้องซ้ายขวาแล้วกดปุ่มนี้นะ พอเราจับคู่ได้ตรงนี้นะครับ มันจะสามารถเลื่อนได้เห็นไหมเนี่ยครับ กล้องมันจะเลื่อนได้ซ้ายขวา ลงขึ้นนะครับ เห็นไหม เนี่ยลงนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะทำงานได้ราบรื่นนะครับผมนะครับ นี่นะประมาณนี้เลย นะครับ แต่อันนี้มันยังไม่ได้อัดนะครับ ถ้าใครอยากให้มันอัดเนี่ย ก็คือต้อง ไปสมัคร cloud นะ มันจะมี cloud อยู่ตรงนี้ครับเนี่ยรูป cloud ตรงนี้นะ เราก็สามารถไปกดใช้งานได้นะครับ ไปเปิดบริการได้นะครับ นี่นะ สามารถใช้ได้นะ เดือนละ 99 บาทอะไรก็แล้วแต่ของผมไม่ได้ใช้ผม จะให้อัดผ่านตัวเครื่องอัดบันทึกวิดีโอของกล้องวงจรปิดที่เป็น NVR นะครับผมนะครับผมก็จะมาตั้งตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ password เข้าไปแล้วก็ไป search หาไป add กล้องที่ตัว NVR แค่นั้นก็เสร็จเรียบร้อยครับก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะนี่ครับ ใช้งานไม่ยากนะแล้วก็สะดวกทีเดียวนะรุ่นใหม่ๆนะครับ ถ้ารุ่นเก่าๆมันจะใช้เสียงนะใช้เสียงแล้วก็ไปวางใกล้ๆมันจะมีเสียงเหมือนเสียงโทรศัพท์รุ่นก่อนอ่ะปี๊ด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 แล้วก็มีเสียงอะไรไม่รู้มันก็จับคู่กันได้นะแต่รุ่นใหม่ๆไม่ต้องแล้วนะครับใช้สแกน QR ข้างหลังนี้เท่านั้นนะครับเนี่ยสแกน QR ข้างหลังนี้ก็สามารถจับคู่ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวกล้องก็ไม่ได้ขี้เหร่นะถือว่าโอเคเลยนะ เดี๋ยวผมลองปิดไฟดูสิ ว่ามันจะมืดไหม นะครับ ปิดไฟแล้วตอนนี้ตัวกล้องก็ เป็น Night Mode นะครับมีฟังก์ชัน Night Mode ด้วยนะ ครับนี่นะแล้วก็สามารถไปเปิด AI ได้นะครับเนี่ยนะ ในส่วนของ AI นะครับเมนูอยู่ตรงนี้นะเข้ามาในตั้งค่านะครับนี่นะเข้ามาในตั้งค่าตรงนี้นะครับตรงค่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น AI นะครับเราสามารถปรับได้ว่าให้มัน motion ตั้งให้มันจับการเคลื่อนไหวของคนได้นะครับ Human Detect ก็คือกดตรงนี้นะมันก็จะเวลามีคนเดินกล้องมันก็จะหมุนตามนะครับหรือว่าจะเอา Human Frame ก็ได้แบบว่ามีอะไรที่มันเคลื่อนไหวเงี้ยให้มันจับอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วแต่เลือกนะครับแล้วก็สามารถตั้งตรงนี้นะภาพตรงนี้นะครับ Image and Sound นะ ตั้ง Display Time Display เวลาหรือว่าจะกลับหัวกลับหางเนี่ยครับจะกลับหัวก็อย่างนี้นะครับนี่ครับ จะกลับซ้ายขวานะครับนี่ก็อย่างนี้ได้แล้วแต่ว่าเราไปติดกล้องหงายคว่ำตีลังกาอะไรก็มาเลือกตรงนี้นะครับผมนะครับ นี่นะแล้วก็ ไม่มีอะไรมีประมาณนี้นะครับต่อมาก็มีแฟลชมีอะไรก็โอเคนะครับแค่นี้เองนะครับ ตัวนี้ไม่มี Memory Card นะครับตัวนี้ไม่มีนะ เขาจะ record ผ่านตัว Cloud นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นไฟเวิร์มนะสามารถอัปเกรดได้นะครับ อย่างเนี้ยของผมซื้อมายังเป็นตัวเก่าก็ผมก็กดอัปเกรดได้เลยแค่นี้ครับ มันก็จะอัปเกรดเป็นเวอร์ชันใหม่ขึ้นมากล้องก็จะทำงานได้ไหลลื่นมากขึ้นนะครับผมนะครับก็ อันนี้ก็เป็นวิธีการ ใช้งานคร่าวๆนะสำหรับกล้องรุ่นใหม่ๆนะครับคือผมจะบอกว่าเดี๋ยวนี้กล้องมันถูกมากนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเดี๋ยวนี้ผมซื้อมาผมไปเจอ search เจอในแอปเนี่ยคือแบบงงมากราคามันถูกมากนะครับเนี่ย340แล้วมันใช้งานได้จริงนะก็ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับก็เลยเอามาแชร์วิธีการใช้งานแล้วก็มารีวิวให้ชมคร่าวๆนะครับหวังว่าคลิปนี้นะก็จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่กำลัง มองหากล้องวงจรปิดนะครับของ Vstarcam อยู่นะส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะใช้วิธีการตั้งค่าที่เหมือนกันหมดนะครับก็อิงวิธีนี้ในการตั้งค่าหรือว่าติดตั้งแอปได้นะครับผมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะเนี่ยเสร็จแล้วผมก็จะไปตั้งที่ห้องนอนของผมนะแล้วก็ ใช้งานได้เลยนะครับผมนะครับเนี่ยอันนี้อัปเกรดเสร็จแล้วนะครับผม
Upgrade succeeded. Wireless is connecting, please wait.
นี่ เรียบร้อยนะครับผม
Wireless connection succeeded.
นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับแค่นี้เองนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวไงมาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว